สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิศรีโกศลครับผมเลขที่146นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตนะครับผมช่างยนต์ทวิภาคี 4/1 ครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการ เช็คไฟหน้านะครับผมเช็คไฟเลี้ยวต่างๆนะครับแล้วก็วิธีการ ทั้งหมดเลยนะครับผมตั้งแต่ต้นจนจบครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ต่อไปนี้นะครับก็จะมีตัว T เบอร์10นะครับ แล้วก็ประแจบากตายเบอร์14นะครับเอาไว้ถอดกระจก นะครับผม แล้วก็ไขควงครับผม4แฉกนะครับเอาไว้ถอดน็อตทั่วไปแล้วก็ปากแบนนะครับเอาไว้งัดพวกที่มาติดนะครับแบบถอดน็อตออกมาแล้วมาติดนะครับผม อุปกรณ์มีแค่4ชิ้นนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับคือการเอากระจกทั้งสองข้างออกนะครับในการจะเอา ตัวแผงข้างหน้าออกนะครับผมเพราะว่ามันจะติดนะครับ วิธีการเอาออกก็คือต้องใช้เบอร์14นะครับผม ขันน็อตด้านล่างนะครับผมออกมานะครับนี่ครับผม พอขันออกมาเสร็จปุ๊บก็หมุนออกนะครับทั้งสองข้างเลยครับขันข้างเดียวกันนะครับผมอย่าสับสน วิธีการขันน็อตออกง่ายๆนะครับก็คือเหมือนเปิดขวดน้ำเลยนะครับผมส่วนปิดก็เหมือนกับปิดขวดน้ำครับผม นึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดน็อตแข็งเกินไปแนะนำให้ใส่เหล็กแป๊บนะครับหรือว่าให้ใช้เครื่องมือทุ่นแรงนะครับเพราะว่าบางทีไม่ได้ถอดนานมันอาจจะถอดยากนะครับหรือไม่ก็อาจจะติดสนิมครับผมแนะนำให้อย่าไปฝืนมากนะครับถ้าถอดไม่ได้ให้ใช้เครื่องมืออย่างอื่นดีกว่านะครับ ขั้นตอนที่2นะครับการถอดน็อตตรงนี้ออกนะครับผม2ตัวเลยนะครับผมถอดไม่ยากครับแต่ว่าเอาออกยากหน่อย ขั้นตอนที่3นะครับคือการไขน็อตข้างหน้าตรงนี้ออกนะครับผม น็อตมันอยู่ ตรงระหว่างเบอร์8เลยนะครับผม ที่ต้องใช้ประแจเบอร์8นะครับแต่ว่าเราจะไม่ ไขประแจเบอร์8ออกนะครับเราจะไขแค่น็อตออกนะครับผมเพราะว่ามันจะยึดอยู่ครับ เนี่ยผมอาจจะออกยากหน่อยนะครับระวังน็อตตกนะครับพอถอดน็อตเสร็จก็ ใช้ปากแบนนะครับงัดตรงนี้ออกนะครับผมของเวฟที่ผมทำเป็นเวฟตัวใหม่นะครับมันจะต้องงัดออกครับผมพอถอดบนหัวมันเสร็จนะครับเราก็ต้องเอาน็อตตรงนี้ออกนะครับผมเพื่อ เอาไฟออกมานะครับเอาตรงแผงไฟออกมานะครับ น็อตมีทั้งหมด2ตัวครับตรงนี้ นะครับตัวแรก ครับผมแล้วก็มีตัวตรงนี้อีกนะครับเป็นตัวยึดนะครับตรงนี้ยึดกับพลาสติกนะครับเวลาใส่กลับไปนะครับระวังด้วยนะครับผมนี่ครับอีกตัวนึงครับผมตัวที่2จริงๆตรงนี้มันไม่ได้ถอดยากนะครับผมแต่ว่าผมรีบนะครับคือขันยังไม่ออกแล้วรีบดึงน็อตเกินครับ เนี่ยครับอาจจะออกยากหน่อยนะครับผม แต่ได้ออกแล้วครับ ขั้นตอนที่5นะครับคือการขันน็อตตรงนี้ออกนะครับผมน็อตที่คอครับสองข้างครับมันอยู่ซ้ายกับขวานะครับผม ตรงนี้ถอดง่ายครับผมแต่ว่าต้องหันให้ถูกนะครับ ครับผมนี่ตัวที่1นะครับ นี่ครับตัวที่2ครับผม ถอดง่ายครับผมตัวนี้ ครับผมเรียบร้อย พอถอดน็อตเสร็จทุกตัวนะครับ ให้ใช้ปากแบนงัดนะครับผม ระหว่างตรงนี้นะครับผม มันจะมีเป็นรอยอยู่นะครับผม ให้งัดเบาๆนะครับ แต่งัดให้ออกนะครับผม ไม่ต้องเกรงใจนะครับ พองัดออกเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นแผงแบบนี้นะครับ ที่ผมทำอยู่ก็คือการถอดไฟเลี้ยวด้านซ้ายออกนะครับ ไฟของเพื่อนผมเป็นไฟที่แต่งนะครับผมเป็นไฟ LED นะครับผม เป็นอันนี้เป็นรถเพื่อนนะครับผม ข้างขวาก็ติดปกตินะครับ แล้วก็จะลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับ ติดปกติครับผม ไฟหน้าไฟหรี่ก็ติดนะครับผม ข้างหน้าผมจะไม่ถอดนะครับ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าตรงไฟหน้าครับผมมันมีปัญหาครับผม มัน ถ้าถอดปุ๊บมันต้อง อาจจะต้องซ่อมครับผม เสร็จปุ๊บถ้าผมเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ใส่ตรงรอยนะครับ อย่าให้มันกินกันนะครับ ถ้ามันกินกันเดี๋ยวพลาสติกมันจะแตกนะครับ ให้ดูดีๆครับผม ตอนนี้ก็เริ่มใส่น็อตกลับเลยนะครับผม ข้อควรระวังของการถอดน็อตรถนะครับผมคือการจำน็อตให้ดีครับ อย่าทำหายนะครับ <laughs> เพราะว่าอาจจะเกินนะครับ หรือไม่ก็ไม่ครบนะครับ ให้จำไว้ให้ดีนะครับผม เก็บรักษาเท่าชีวิต ครับผม ข้อดีของเวฟตัวใหม่นะครับ คือน็อตมัน เหมือนกันครับผม ก็คือมันแทนกันได้ครับ ถ้าสมมุติถอดแล้วลืมบางตัวมันเหมือนกันครับ ใส่ไปก็คล้ายๆกันครับผม พอมั่นใจว่าแน่นแล้วนะครับ เอาให้ตึงมือนิดเดียวพอนะครับ เพราะว่าของเวฟมันไม่เหมือนรถยนต์นะครับ ไม่ต้องให้ตึงมาก เดี๋ยวมันแตกครับ นี่ครับ ตรงนี้ตัวนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นน็อตยึดพลาสติกครับผม มันอาจจะแตกนะครับ ถ้าเราขันแน่นเกิน พอใส่น็อตรอบนอกเสร็จหมดแล้วนะครับผม ให้ใส่ฝาข้างบนเข้าไปนะครับผม วิธีการใส่ก็คือใส่ตรงล็อกนะครับ แล้วก็ตบเข้าไปครับ อันนี้ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งตบนะครับ เช็คให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่ามันตรงล็อกหรือยัง พอตรงล็อกก็ตบครับผม แล้วก็ใส่น็อตยึดตรงนี้นะครับ มันเป็นน็อตยึดระหว่าง ตัวคอกับตัวแผงสีแดงนะครับผม สองข้างเลย อันนี้ใส่พอประมาณนะครับ ตึงมือนิดนึงครับผม พอใส่แผงข้างบนแล้วก็ใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ใส่กระจกกลับคืนเหมือนเดิมครับ อย่าลืมขันน็อตเบอร์ 14 กลับคืนนะครับ ให้มัน ตั้งนะครับผม ให้มัน แข็งนะครับ ไม่งั้นอาจจะขับไปแล้วมันหมุนระหว่างขับรถนะครับผม ครับผมก็เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับการเช็คไฟหน้ารถเวฟ110 ตัวใหม่ครับผม อุปกรณ์อาจจะไม่เหมือนกันทุกรุ่นนะครับผม บางตัวอาจจะใช้เบอร์ 8 หรือไม่ใช้ครับ มันแล้วแต่รุ่นนะครับผม หวังว่าทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ จะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ไว้สำหรับการศึกษาหรือว่าการลองแบบใช้ใน สถานการณ์จริงนะครับผม คลิปอาจจะไม่ข้อมูลครบ 100% ก็ต้องขออภัยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ
You made my heart.